สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ อยู่หมู่บ้าน Pleno Town บ้านกล้วยกาญจนาค่ะ ก็ดูมาหลายที่นะคะ ผ่านทาง Facebook ต่างๆ เปรียบเทียบราคา แต่ว่าที่ตัดสินใจค่ะ ก็คือไปดูมาในแอปของ Lemonade ก็คือเห็น ดีไซน์การตกแต่งมันเข้ากับสไตล์ของเราค่ะ ก็เลยเลือกเลยตัดสินใจเลยใช่ จริงๆ คือไม่ได้อยู่หน้างานค่ะ คุณพ่อจะอยู่หน้างานแล้วคุณพ่อก็จะคอยรายงานเราตลอดเนาะว่าเออเป็นไงบ้างตอนนี้ตอนนี้ก็คือก็คือช่างก็เข้าทุกวันปกติค่ะ เพราะว่าเราก็เห็นจากผ่านแอปพลิเคชันอยู่แล้วว่ามีรถเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็โอเคค่ะใน <laughs> เรื่องของการทำงานใช่ค่ะ ประทับใจค่ะก็โฟร์แมนก็จะเป็นคนคอยแนะนำพวกอุปกรณ์กระเบื้องต่างๆได้ดีเลย เพราะว่าเราเนี่ยมีเป็นอันนี้เป็นบ้านหลังแรกของเรานะไม่เคยทำต่อเติมครัวมาก่อน แล้วก็รู้สึกประทับใจตรงนี้ค่ะ ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าสไตล์ที่เราชอบก็คือเป็นสไตล์แบบมินิมอลใช่ไหมคะแล้วคือเราก็ได้แบบที่เราต้องการเลยใช่โอเค ก็ตรงต่อเวลาค่ะประทับใจเรื่องระยะเวลาเพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลาอยู่แล้วก็อาจจะไปเลยเดือนกว่านี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้รีบจะมาอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าทำเสร็จเร็วก็ดีค่ะใช่ จะมีในเรื่องของหลังเก็บงานเฉยๆค่ะก็ในเรื่องของความสะอาดต่างๆซึ่งโดยทั่วไปถือว่าไม่ไม่ได้แย่ค่ะแค่คุณพ่อจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างสะอาดนิดนึงก็เลยจะมีแบบ feedback หน่อย ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เนรมิตห้องครัวในฝันให้กับมุกนะคะก็ประทับใจมากๆเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกแล้วก็ครัวแรกเลยก็ถ้ามีโอกาสมีบ้านหลังอื่นๆต่อไปก็อาจจะต้องขอใช้บริการของ Master Home อีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ <laughs>